สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 นะครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เฮานะครับก็สิมี ความรู้มาฝากนะครับ ในการเบิ่งงัวนะครับ ใกล้กำหนดคลอดนะครับ ว่างัวใกล้สิคลอดลักษณะเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็สิเป็นแนวทางให้กับสำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับ สำหรับนี่ครับงัวตัวขาวนี่ครับ งัว ท้องใกล้สิคลอดแล้วครับกำหนดคลอดเพิ่นก็อยู่ วันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลักษณะของเพิ่นก็จะประมาณว่าอวัยวะเพศนะครับ บวมนะครับ นมตั้งเต้านมไข่นะครับนี่เป็นเต้าแล้วครับ มีน้ำนมออกมานะครับ มีบีบก็มีน้ำนมนะครับนี่ลักษณะของเพิ่นนะครับ ตัวนี้นะครับเราได้ผสมกับ เจ้า PC 22/1นะครับโรนัลโดนะครับเป็นงัวสายเท่าโบดนะครับ ของ จิวเล็กแลนด์นะครับ นี่ครับลักษณะกับประมาณนี้นะครับอวัยวะเพศบวมนะครับ เริ่มมีอาการนะครับ บั้นท้ายของเพิ่นก็ ลดลงแล้วครับ ครับช่วงนี้ก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับ ว่างัวเพิ่น สิคลอดยามใดนะครับก็ต้องเบิ่ง บ่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วครับก็มีน้ำเมือก ไหลบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อาการของเพิ่นก็ตอนนี้ก็กำลังกินนะครับบำรุงของเพิ่นครับนี่ครับเป็นลักษณะทั่วไปนะครับ สำหรับบรรยากาศช่วงนี้ก็ อากาศดีนะครับบ่ร้อนปานใดครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีความรู้มาฝากพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า งัวเพิ่นคลอดลูกมื้อใดนะครับเดี๋ยวสิมา บอกอีกทีนะครับ ว่าสิได้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ถ้าลองทายมาเบิ่งนะครับว่า สิออกเป็นตัวผู้ตัวเมีย สีใดนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดทายถูกอาจสิมี นะครับรางวัลเป็นเสื้อให้ พี่น้องที่ทายถูกนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ